มาจ้า มาจ้า เบิ่งพ่อเฮา มาบอกว่าเห็นเห็ดปวก สิไปเก็บเห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่จ้ะ เห็ดปวกใหญ่หรือเห็ดปวกน้อยพ่อ อย่าเว้าแฮง เดี๋ยวคนสิได้ยิน เดี๋ยวออยสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวฮอดหม่องเห็ดก่อน ถือกระต่า ถือมีดอย่างดี อุ้ย เบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่ง ดอกบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย จนสิบานแล้ว ส่ำนี้ก็ละพอดีเด้ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง อุ้ย อีหยังกินมันพ่อ หามันคือเปื่อยน่ะ มีแนวกินมันบ่
มีดคือกินบ่ได้
ฮะพ่อ มีแนวแหนบ่
บักหอย
อุ้ย เบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่งแหน่ ป๊าด ออกเป็นหมู่เลย โอ้ย โอ้ย เบิ่งแหน่พุ้นนี่ ป๊าด อย่าปากแฮงจ้ะ อย่าปากแฮง ป๊าด พุ้น มันลามมาเลยจ้ะนี่ มึง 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 ลามมาแถวเลย มีดอกตูมมาขนเบิ่งดีๆ เลยพ่อ เบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่งแหน่ พุ้น พุ้น พุ้น
บ่ได้เอามีด เอาบักหอยมา มีดมันบางโพด แล้วมันขาดๆ
นี่ดอกตูม
บักหอยหัก
โอ้ย แต่อันซ้อนจ้ะ เบิ่งแหน่ เดี๋ยวออยขอ
หักบ่ออกไหม
พ่อเก็บบ่เป็น มาลูก เก็บเอง
มีดมันบาง มีดมันเบา
บ่แม่น มาหนูสิช่วยเอง
อ๋อ
เมื่อย เป็นไข้บ่สบายเลยจ้ะ หยอดกรดตากฝน เอาอยู่ว่ามันเปื่อยละพ่อ
อ๋อ เอา เอา เอา
เอาอยู่บ่ เอาขามันบ่ โอ้ย โอ้ย ขาเอาไว้หั่นละ ให้มันอยู่หั่นละ ขามัน บักหอยแหนมัน ตัวนี้บ่เอาก็ได้ดอกนี่ แหนเหรอ ให้มันแหนซะ ป๊าด อุ้ย พี่น้อง โอ้ย เขาตะเคยเห็น เกิดหลายแฮง ทุกปีมันเป็นเห็ดปวกไก่น้อยนะจ๊ะ เฮ้ย เบิ่งแหน่ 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 ทุกปีมันเป็นเห็ดปวกน้อย เบิ่งแหน่ อุ้ย ดอกตาอันซ้อน เห็ดปวกใหญ่ ปกติออยเก็บทุกปีมันจะเป็นเห็ดปวกน้อย เห็ดปวกไก่น้อย ดอกน้อยๆ ป๊าด อันซ้อน มันมีอีกเนาะนะ แต่ว่าหมู่นี่ก็ใหญ่เติบได้อจ้ะนี่ มึงแหน่ มึงแหน่พุ้น ขาวจากผากจากเผือกอยู่ อุ้ย ดอกนี่แฮงงาม ดอกตูมๆ ออยขออนุญาตเก็บก่อนจ้า เอามีด <coughs> เอามีดหน่อยมาเนาะ บ่ได้ขามันปานใด แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกจ้ะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวออยเก็บแล้วออยจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้า ถ่ายรูปไว้ก่อน มื้อนี้หมานหมานคักๆ หมานแฮงมื้อนี้ ว่าแม่นถืกเลขพุ้นละ โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง ออก โอ้ย ดอกตูมๆ มันก็หลายอยู่นี่ นี่ นี่ เบิ่ง พ่อ ดอกตูมมันก็มีพ่อ อุ้ย ระวังเหยียบนี่นี่ นี่ดอกตูมสี่ห้าดอกพุ้นนี่ หนึ่ง สอง สาม สามดอก หม่องอื่นอาจจะมีอีกอยู่นี่ แนมบ่เห็นคักเนาะจ้ะ ใบไม้ถมมัน เฮาต้องแนมเบิ่งดีๆ เบิ่งแน่ดอกนี่ ป๊าด อันสวน อุ้ย ถ่ายก่อน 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 เก็บแล้วละจ้า มึงแน่ ได้เต็มตาได้จ้านี่ จุ่มเดียว ได้เต็มตาเลยมึงแน่ อุ้ย ดอกงามๆ เลย มึงแน่จ้ะ มึงแน่ ขายาวๆ อุ้ย คันขายเบิดนี่สิได้เงินหลายอยู่เด้อเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าออยบ่ขายดอกจ้า สิแกงสู่คุณยายกิน คุณยายคุณตาเฮาเนาะจ้ะ มึงแน่ เห็ดปวกใหญ่ ตาอันซ้อน ดอกใหญ่ๆ งามๆ เด้อ จนเต็มกะต่ากะแน่จ้ะ เบิ่งแน่ นี่ ตัวเฮาเอาออกจากกะต่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่งแน่ จนเต็มบาถาด เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
แบบหลาย คันมันขายได้เงินพันเลยพี่น้อง ถามอยู่ตลาด 600 โลละ 600 รุ่น โลละ 600 มื้อเช้ารุ่นนี้เด้พี่น้อง มื้อเช้า
<coughs> โอ้ย ไอ
มาเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ยายก็บ่เคยเห็นเห็ด ยายฟ้อนว่าสิถ่ายรูปแล้วฟ้อนให้เบิ่งอยู่
ยายฟ้อนอยู่ป่า
<coughs>
อยู่ป่า หม่องเก็บเห็ดเนาะจ้ะ
โอ้ เจ้าของบ่เห็นเด้อพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่เฮือนเห็น
ไปหยอดกดจ้ะ
ไปหยอดกด อยู่ป่ายางเจ้าของพี่น้อง
ในเห็ดปวกใหญ่ ตาอันซ้อน จนเต็มบาถาดได้จ้ะนี่ ประมาณ 2 โลกว่าเนาะจ้ะ
บ่ได้ยายเด้อพี่น้อง ขี้อะ บ่ได้ขี้ บ่ได้ยายเดี๋ยวนี้
บ่ได้ยาย
เออ
นี่จ้ะ เบิ่งแน่ กองกันไว้เด้นี่ กองกันไว้จ้ะ ตอนนี้แม่เฮากำลังสิขูดขาแกงจ้ะ
บ่ขายพี่น้อง
อย่าปากแฮงหลาย
สิกินพี่น้อง สิกิน สิกิน
บ่ขายดอกจ้ะ เอ้ย กิน เจ้าของบ่ค่อยได้กินเนาะจ้ะ เห็ดปวก
เฮาบ่มีเงินซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่มีเงินซื้อ เฮาก็เก็บเอา เพิ่นให้ทาน
แม่น เพิ่นสิว่า โอ้ย ให้ยังเอาไปขายอยู่ เพิ่นสิว่า
ให้เอาไปขายอยู่ เพิ่นเลยสิบ่ให้กิน เอ้ย สิกิน สิปันให้แม่เฮาแกงแหน่
ให้ตายายนะจ๊ะ เบิ่งในตาอันซ้อน โอ้ย ดอกจุ่มๆ มันบาน
เฮาบ่แกงดอก ให้ลาวเอาไปแกงกินเองลาว
เอาดอกตุ้มๆ ให้ลาว นี่ดอกซุ่มนี่ ตัวดูเลือกไว้แม่ เดี๋ยวให้แม่เพิ่นขูดเนาะจ้ะ ไปแกงแซ่บๆ มากินนำกันเด้อจ้ะ มันหมาน หมานแฮง หมานแต่เช้าพุ้นเนาะจ้ะ กว่าออยสิเก็บแล้ว ออยนั่งขี้
เที่ยงก็บ่แล้ว
เออ เที่ยงบ่ายก็บ่แล้ว
เก็บผู้เดียว
เก็บผู้เดียวได้จ้ะ
บ่ได้ คันมีคนแย่งเลยบ่ได้ ซ้าหลาย
แม่น
บ่แม่นมันหลาย มันซ้า
โอเค